สวัสดีครับวันนี้ผมช่อง All Inclusive ก็จะมาสอนแก้วิธีการทำไมถึง Export งานไม่ได้ มันก็จะมีอยู่ สอง ปัจจัยหลักๆนะครับ ไปดูอย่างที่หนึ่งกันเลย ให้เพื่อนกดเข้ามาที่แอป Kinemaster นะครับ เปิดเข้ามา แล้วก็ไปที่การตั้งค่าเลยครับ การตั้งค่า กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปต่อที่ข้อความสามารถของอุปกรณ์ คลิกเข้าไปเลยครับ ข้อความสามารถของอุปกรณ์ จากนั้นมันก็จะเป็นระบบประมวลผลเครื่องของเพื่อนๆนะครับ ให้เราคลิกไปที่ สาม จุดมุมบนขวาครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ส่งคำวิเคราะห์เลยนะครับ ระหว่างวิเคราะห์ประมวลผลอยู่ห้ามให้เพื่อนๆกดออกไปไหนทั้งสิ้นเลยนะครับ รอให้มันประมวลผลเครื่องของคุณให้เสร็จก่อน ถ้าเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็กดกลับมาครับ กดกลับ กลับออกไป เลื่อนลงมาที่การตั้งค่าสูงสุดนะครับ การตั้งค่าสูงสุดให้เพื่อนคลิกเข้าไปที่การตั้งค่าสูงสุด พอกดเข้ามาแล้วก็ติ๊กเปิดนะครับ เพราะว่าตอนที่ยังไม่ได้เข้ามามันจะแบบยังไม่ติ๊กเปิดอะไรเลยนะครับ เป็นค่าเดิมของมันให้เพื่อนติ๊กเปิดที่อนุญาตให้ส่งเฟรมสูงสุดถึง หกสิบ ปกติมันจะแค่ สามสิบ นะครับ อันนี้ได้ถึง หกสิบ แล้วก็ติ๊กรวมข้อมูลตรวจสภาพ ติ๊กเปิดครับ และอันสุดท้ายเลยก็คือโหมดวิดีโอ layer ครับ ถ้าเวลาเพื่อนๆกดเข้ามามันจะมีคำเตือนนะครับ ให้เพื่อนดำเนินการกดดำเนินการไปเลย โอเคครับ นี่ก็จบหัวข้อที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ไปต่อกันที่หัวข้อที่สองเลย หัวข้อที่สองนี่ผมเจอมากับตัวเองเลยนะ ก็คือแบบไฟล์งานอ่ะมันใหญ่เกินไปหรือว่าความละเอียดมันสูงเกินไป การใส่รูปใส่อะไรเงี้ย ก็คือว่ามันไม่ได้ มันไม่สามารถ Export ได้ เนี่ย ทีนี้ผมก็จะมาทำให้ดู ก็อันนี้คือว่าเสียเวลาไปสองวันอะไปลบคลิปออก แนะนำเพื่อนๆอย่าไปลบ ลบออกนะครับ ลบวิดีโอ ลบอะไรออก ผมลบแอปทิ้งโหลดเข้าโหลดออกเป็นสิบ สิบรอบอะเมื่อวาน อันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเข้ามาที่ไฟล์งานของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เลื่อนดู เนี่ย ถ้าเกิดมันละเอียดอย่างเงี้ย ทีอย่างเงี้ย สมมติมันย่อทีอย่างงี้ใช่ไหม ก็ให้เพื่อนกดลบทิ้งไปก่อน เอาแบบเหลือแต่แบบปัจจัยหลักๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู อันนี้จะจำลองเหตุการณ์ให้ดูก่อน เดี๋ยวเอารูปอะไรใส่วะ ไม่มีรูปอีก เอารูปเด็กใส่แล้วกัน นี่ อันนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมจำลองให้ดูก่อน เผื่อเพื่อนๆจะได้เข้าใจ อ่าโอเคครับ บางคนอ่ะสร้างวิดีโอสิบนาทีใช่ไหมพอมันสิบนาทีแล้วความละเอียดมันเยอะรูปภาพหรือวิดีโอมันเยอะเกินตัดต่อแต่ละตอนอ่ะ มันก็จะประมาณเนี้ยพอทีเนี้ยเพื่อนๆกดไปใช่ไหมปุ๊บ บันทึกพอทีเนี้ยจะสั่ง Export ใช่ไหม พอมันโหลดอยู่เรากด Export ไปแล้วมันโหลดโหลดอยู่ไปได้สักครึ่งมันก็เด้งออกมันก็เด้งออกอย่างนั้นอ่ะไม่ได้สักที Export ไปกี่ครั้งมันก็เด้งออก ให้เพื่อนๆไปดูที่อ่านดูข้างล่างนะครับเนี่ย ประมาณเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บิต แล้วก็เหลืออยู่ข้อมูลในเครื่องเราเหลืออยู่ หกสิบสี่ จิกนะครับไอ้ตรงคำที่ว่า Export มันจะมีบอกขนาดความใหญ่ อันนี้ไม่เกี่ยวเลยมือถือเรารับได้สบายแต่ว่าทำไมเราโหลดไปแล้วมันเด้งออกเด้งออก Export ไม่ได้ ให้กลับไปดูที่ไฟล์งานนะครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่ไฟล์งานสมมติมันจะเป็นหัวข้อเนี้ยเพื่อนๆเล่ามาให้เพื่อนๆลบรูปออกบางรูป ที่มันไม่ค่อยจำเป็นมากลบออกแล้วก็ดึง ให้มันใช้แบบ พื้นที่แบบรูปน้อยลงอ่ะเพราะว่าค่าความสามารถของเครื่องบางทีมันอาจจะรองรับไม่ไหวสำหรับโทรศัพท์รุ่นเก่าๆ หรือไม่ก็เป็นที่ตัวแอปนะครับมันประมวลผลไม่ได้เพราะว่ามันเยอะเกินอ่ะ ความละเอียดมันเยอะ มันก็จะประมาณเนี้ย แล้วก็ดึงมันก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆ กดไปใหม่นะครับไป Export ใหม่ ถ้าเนี่ยเพื่อนๆ Export ได้หรือไม่ได้เพื่อนๆลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์หน่อยครับเพราะว่าผมเจอมากับตัวเองเลยลบแอปออกก็แล้วลบรูปออกหมดเครื่องก็ Export ไม่ได้แต่ที่จริงแล้วมันอยู่ที่ไฟล์งานครับค่าความละเอียดคลิปสิบนาทีขึ้นไปใส่รูปเยอะเกินไปและไหนจะใส่เพลงอีก มันก็คือประมวลผลไม่ได้ทีเนี้ยมันก็สามารถพอเรากด Export ไปมันจะเด้งออกเด้งออกอยู่แบบนั้นแหละ เราก็ให้เรากลับไปแก้ไขที่ไฟล์งานของเราไปดูซิว่ารูปอันไหนไม่จำเป็นก็ตัดออกไปตัดออกไปให้มันเหลือแบบพอดีสำหรับวิดีโอนะครับอย่าให้มันเยอะเกินไปโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแค่นี้แหละครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ